สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้พี่อังก็ชวนมาดูดอกไม้มาทำความรู้จักกันกับดอกไม้ที่น่ารักน่ารักแบบนี้อีกแล้วค่ะ ซากาเนียนะคะ ซากาเนียหรือว่าพระอาทิตย์ทรงกรดค่ะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นใบรูปขอบขนานยาวรีค่ะ โคนสอบเข้านะคะ ปลายแหลม ขอบใบก็เรียบค่ะ หรือว่าหยักเว้าลึกนะคะ แบบแนบแบบขนนกค่ะ แผ่นใบหนาค่ะ หลังใบก็จะเรีย เอ่อ เขียวเข้มค่ะ ท้องใบก็จะสีขาวนวลค่ะ ใบเขาก็จะกว้างได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ยาวได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ลักษณะดอกของเขานะคะ จะออกเป็นช่อกระจุกที่ปลายยอดค่ะ ก้านดอกยาวได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรเลยค่ะ ขนาดดอกก็ยาวได้ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรค่ะ กลีบดอกวงนอกรูปรีนะคะ สีเหลืองก็มีค่ะ สีส้ม สีชมพู สีแดง แล้วก็สีบอลนะคะ สีม่วงก็มีด้วยค่ะ โคนกลีบมักจะมีแถบสีน้ำตาลแดง สีน้ำตาลแดงนะคะ เรียงเป็นวงๆเลยค่ะ กลีบดอกวงในนี่ก็จะเป็นรูปหลอดนะคะ สีเหลืองค่ะ ผลของเขาก็มีนะคะ ผลของเขาก็จะมีลักษณะเป็นเมล็ดขนาดใหญ่เลยค่ะ ซากาเนียหรือว่าพระพระอาทิตย์ทรงกรดนะคะ เป็นดอกไม้พุ่ม เอ่อ ขอโทษค่ะ เป็นดอกไม้ประเภทอายุหลายปีค่ะ พุ่มนะคะ พี่อังจะพูดว่าคำว่าพุ่มนี่แหละค่ะ พุ่มสูงได้ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ลำต้นของเขาก็จะแตกเป็นกอนะคะ หมายถึงเป็นประเภทกอค่ะถิ่นกำเนิดมาจากแอฟริกาใต้นะคะ การบานของเขานี่ก็จะบานได้นานมากๆเลยค่ะ แล้วหุบตามความ เอ่อ ความเข้มของแสงนะคะ เหมือนพลาสติกเลยนะ พี่อังว่านะ <chuckles> เหมือนพลาสติกเนาะ เขาสวยมากๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เวลาเขามารวมๆกันนะคะ การเจริญนะคะ การเจริญเติบโตของเขานี่จะปานกลางค่ะ แล้วก็ชอบดินร่วนปนทรายค่ะ เขาชอบแดดนะคะ ชอบแดดเต็มวันเลยค่ะ แล้วก็ชอบอากาศที่เย็นๆ ถึงจะชอบแดดยังไง เขาก็ชอบอากาศที่เย็นๆนะคะ ส่วนน้ำก็ให้น้ำปานกลางนะคะ สำคัญมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะ ถึงเขาจะชอบแดดหรือว่าอากาศเย็นๆ ถ้าให้น้ำเยอะจนเกินไป จะทำให้ต้นของเขาเน่ากลางกอนะคะพระจันทร์ทรงกรดนี้ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำนะคะ หรือว่าเพาะเมล็ดก็ได้ค่ะ โดยการเราเอาเมล็ดนะคะ ไป เอ่อ เอานิ้วจิ้มๆ หรือว่าเอาไม้จิ้มๆบางๆนะคะ เอ่อ ไม่ต้อง ไม่ต้องลึกนะคะ แล้วก็เอาเมล็ดไปวางๆ แล้วก็กลบเขาบางๆนะคะ ที่สำคัญคือต้องไว้ในที่มืดนะคะ ไม่มีแสงค่ะ สมกับชื่อเขานะคะมีจุดที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาก็ตรงที่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะเหมือนแบบว่าเอาไว้ในที่ร่มรำไรใช่ไหมคะ แต่อันนี้ก็ไว้ในที่มืดเลยค่ะ ซากาเนียพระอาทิตย์ทรงกรดกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ใครที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจ และถ้าใครมีอะไรจะแนะนำพี่อังนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พี่อังยินดีมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็พระอาทิตย์ทรงกรดกับพี่อัง ซากาเนียค่ะ ซากาเนีย ขอโทษนะคะ เมื่อกี้พูดพระอาทิตย์มันเหมือนนะ <laughs> พระจันทร์ทรงกรดค่ะ พระจันทร์ทรงกรดกับพี่อังคนบ้านป่าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ